สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราในช่องกวยอาเจียงพายแก้วสักใบค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่ อ่า ลูกหลานได้พา ปู่ทองใบออกเดินนะคะ วันนี้เลิกงามยามดีนะคะ พาปู่ทองใบออกเดินครั้งแรกนะคะ อ่า นี่ลูกหลานก็ได้ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน
แจ้งก่อนนะคะว่า ปู่ทองใบเนี่ยเขารับแค่ควานปู่เสือข้างบนหัวแล้วก็ตาอ้วนอยู่ข้างล่างนะคะ คนอื่นเขายังหวาดเสียวนะคะพี่ๆเลยเลยยังไม่มีใคร เข้าไปใกล้
ครั้งแรกครับครั้งแรก อาจจะเดินไม่ไกลเท่าไหร่
อาจจะเดินไม่ไกลเท่าไหร่แต่ยังเข้าใกล้ไม่ได้เพราะว่าเขาเขารับแค่สองคนนะ
อ่ะตอนนี้มาแล้วนะคะ ก็วันนี้เดิน อ้อมศูนย์โคจศึกษานะคะ เดินอ้อมศูนย์โคจศึกษา ก็ถือว่าได้ออกเดินครั้งแรกนะคะ หลังจากที่ ลูกหลานได้มาเลี้ยงนะคะ ก็ถือว่าคุณปู่โอเคนะคะ ทุกท่านโอเค ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะคะ
ดีแล้วเต็มร้อยแล้ว
เต็มร้อยแล้วถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ
จ้าไม่มีปัญหาแล้วครับ
อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับ ลูกหลานที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ โอ้ หลายท่านบอก อยากเห็นออกเดินนะคะ วันนี้ได้เดินแล้ว
กระบือเส้นป้า
วันนี้ได้ออกเดินแล้ว อ่า ให้กำลังใจลูกหลานให้กำลังใจ คุณปู่ทองใบนะคะ
ตอนเย็น
ต่อจากนี้ไปก็จะได้เดินบ่อยๆนะคะ ได้เดินบ่อยๆ
ออกเดินบ่อยๆแน่นอนนะคะ
อ่า ได้เตรียมอาหารไว้ให้ในหลักด้วยนะคะ
ออกทุกวันค่ะไปทุกวันนะคะ นะคะ แต่เห็นพี่พี่พี่แกไม่ได้เครียดแกไม่ได้ตึงเลยนะคะพี่
อ่าเป็นช้างที่ ลักษณะดีที่สุดก็ว่าได้นะคะ ในจังหวัดสุรินทร์นะคะทุกท่าน
วันแรกในขนาดนี้คือที่สุดแล้วนะคะ โอ้
ครั้งแรกนะคะ ที่ได้ขนาดนี้ถือว่า ดีที่สุดแล้วนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ
นี่
ให้พี่ๆท่านอื่นๆได้ได้รู้กันเนาะว่าคุณปู่ทองใบออกเดินแล้วนะคะ
หลายๆท่านบอกอยากเห็นออกเดินนะคะ
เสือตั้งแต่สงสัยไม่
วันนี้ได้เห็น
เดิน
ได้เห็นเต็มแล้วนะคะ อ่า ที่หลับที่นอนก็อยู่ดีกินดีนะคะ อยู่ดีกินดี สะอาดสะอ้านนะคะ การเลี้ยงดูแลก็ลูกหลานก็เลี้ยงอย่างดีนะคะ วันนี้ได้ออกเดินเป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกถือว่า ถือว่าดีมากๆนะคะ คะแนนเต็มสิบให้เต็มสิบนะคะ วันนี้ เป็นบุญบารมีอย่างยิ่งนะคะ วันนี้ ที่ได้เห็นคุณปู่ทองใบออกเดินจากหลักนะคะ อ่า สง่างามมากๆเลย
ตะมุตะมินะครับ
ที่สุดของที่สุดนะคะ อ่า พ่อควานก็อารมณ์ดีนะคะ ทำให้ช้างอารมณ์ดี ปู่ก็มีความสุขนะคะ ปู่ก็มีความสุข ควานก็มีความสุขนะคะ อ่า
อะไรคะ
หลายท่านบอกอยากเห็นเดินนะคะ วันนี้ได้เห็นแล้ว อ่า เราลูกหลานที่เห็นก็มีความสุขนะคะ ที่ได้เจอช้างออกเดิน
ใช่ค่ะน้องน้องนิก
นะคะ
อ้อมพืชแล้วอ้อมตู้แล้ว
เป็นบุญบารมีอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะวันนี้คุณปู่น่ารักมาก
เดินอ้อมศูนย์คชศึกษานะคะ เดินอ้อมศูนย์คชศึกษา
ด้วยนะคะไม่ตึงใส่คนไม่ตึงใส่รถค่ะวันนี้เดินติ้วติ้วพี่ๆรอชมคลิปเต็มนะคะเดี๋ยวน้องนิกลงให้ชมนะคะว่าเดินไปตรงไหนมุดตรง
ขยับขยายไปเรื่อยครับ
บ้างนะคะเดี๋ยวดูคลิปเต็มนะคะ ท่านใดมาชมไลฟ์สดไม่ทันรอเลยนะคะ
นี่คือการ เลี้ยงดูนะคะ จากลูกหลาน ประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเจยี่เข็ม ฮะก่อน บางครั้งนี่ก็ใส่แล้วมวย ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ อ่า หนึ่งเดือนกับสามวัน วันนี้ได้ออกเดินนะคะ ได้ออกเดิน ถือว่าคุ้นเคยกันเร็วนะคะ เพราะว่า เพราะว่า อ่า ลูกหลานเราก็เลี้ยงด้วยใจนะคะ เลี้ยงด้วยใจ เลี้ยงด้วยใจ เราให้ใจเขานะคะ เราก็เขาก็ให้ใจเรานะคะ อ่า สัมผัสได้นะคะ ถึงความ ความรักนะคะ ให้ใจเขาเขาก็ให้ใจเรานะคะ อืม วันนี้เป็นบุญบารมีนะคะ ที่ว่าปู่ทองใบได้ออกเดินนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ ก็บางท่านถามมาว่าใช้ยาอะไรหรือเปล่าไม่ได้ใช้นะคะ ไม่ได้ใช้ยานะคะ คือ ใช้ใจล้วนๆนะคะ ใช้ใจล้วนๆ อ่า ใช้ความผูกพันกันนะคะ ในระยะเวลาหนึ่งเดือนกับสามวันนะคะ ปู่อาจจะสัมผัสได้นะคะว่าลูกหลานมาเลี้ยงดูแลด้วยใจนะคะ ให้ใจเขาเขาก็ให้ใจเรานะคะ เขาสัมผัสได้จริงๆนะคะ อ่า วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกันดูแลคุณปู่ทองใบนะคะ ดูแลคุณปู่ทองใบด้วยความรักนะคะ ทุกคนก็ ล้วนหวังดีนะคะ หวังดีแล้วก็อยากจะให้ คุณปู่ทองใบ อยู่อย่างมีความสุข อยู่แบบดีที่สุดนะคะ ทุกท่าน อ่า วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้เห็นภาพนี้ ได้เห็นคุณตาทองใบได้ออกเดินอีกครั้งนะคะ อ่า สุดยอดเลยนะคะ ต่อไปก็ได้คงจะได้เห็นคุณปู่ออกเดินบ่อยๆนะคะ ทุกท่าน ต่อไปคงจะได้เห็นคุณปู่ออกเดินบ่อยๆแน่นอนนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตอนลงจากหลักนะคะลงลงจากช้าง เข้ามาดูได้จ้ะ เดี๋ยวมาดูพ่อควานลงนะคะ วันนี้ แม่ควานนะคะ ครอบครัวกัวเจียงนะคะขออัปเดตอาการคุณปู่ทองใบนะคะ ท่านก็นิ่งมากนะคะถือว่านิ่งมาก ก็ทุกอย่างนะคะต้องใช้เวลานะคะต้องใช้เวลา ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะทุกท่าน ที่เห็นนี่คือลูกๆหลานๆทุกคนนะคะ ลูกๆหลานๆของ ของปู่ทองใบนะคะร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้ได้เดินด้วยได้ใส่แหงด้วยนะคะ ลงจากช้างแล้วโอ้เยี่ยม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  นี่สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย คุณปู่ก็กินถือว่านิ่งนะคะถือว่านิ่ง อ่ะรอสุดๆเลยนะคะคุณปู่ทองใบนะคะ ช้างที่สง่างามที่สุดนะคะ อ่า ช้างนะคะเขาเป็นสัตว์ อ่าสัตว์ที่ใหญ่นะคะบารมีเยอะนะคะ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเขาก็จะรับรู้นะคะว่า อ่าทุกคนล้วนหวังดีนะคะล้วนหวังดีเขาให้ความรัก ให้มาให้ใจมาเขาก็ รู้และก็สัมผัสได้นะคะ วันนี้ก็ได้เห็นคุณปู่ทองใบออกเดินครั้งแรกนะคะดีใจมากๆเลยนะคะ อ่าดีใจมากๆเลยนะคะ สุดยอดเลย ต่อไปคงจะได้เห็นออกเดินบ่อยๆแน่นอนนะคะวันนี้เราก็ดีใจนะคะที่ได้เห็นคุณปู่ทองใบออกเดินนะคะ
ไอ้ยีดมาไม่ทัน
อ่าท่านนี้คือ
สวัสดีครับ
ควานควานเสือนะคะ
ครับผม
เป็น
ควานเสือครับชื่อเสือครับ
ค่ะเป็นถือว่าเป็น
ครับ เป็นลูกลูกลูกหลานๆนะครับ
ลูกเป็นหลานเลย ค่ะที่จะมาช่วยดูแลคุณปู่ทองใบ
ครับผม ใช่ครับผม
แล้วก็อีกลูกหลานหลายๆคนที่มาช่วยกัน
ก็หลานหลายคนครับผมครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ได้
ก็
ขี่ปู่ทองใบเป็นครั้งแรก
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับเพราะว่านานๆได้ได้นั่งเขาครับเพราะว่า เคยไอเรียกว่าเคยนั่งเขานานแล้วนะครับ นานแล้ว
หลายปีหรือยังคะ
หลายปีแล้วครับผม
ที่ไม่ได้สัมผัสกัน
ตั้งแต่วัยรุ่นนะครับ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะถามหน่อย
ตั้งแต่ผมวัยรุ่นอยู่ ตั้งแต่ยี่สิบยี่สิบสองปี
ยี่สิบสองปี
ตอนนี้ก
ตอนตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
็ สี่สิบกว่าแล้วครับสี่สิบกว่าปีสี่หกสี่เจ็ดปี
เป็นยี่สิบกว่าปี
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อผูกพันครับผูกพัน
เคยสัมผัสเคยผูกพันกันแต่ว่าหลายปีแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะนี่คือควานที่จะมาช่วยดูแลนะคะ
ใช่ ช่วงนี้ก็
คือ
ให้เขาขี่เล่นก็เราก็ต้องระวังด้วยนะครับผม เพราะว่าเขาก็
ค่ะ
คือต้องจูนสมองกันนานนานหน่อยนิดนึงครับผม
save ความปลอดภัยทั้งควานทั้งช้าง
ครับเพื่อความปลอดภัยทางช้างก็ผมด้วยครับ
แต่ว่าครั้งแรกที่ออกเดินได้ดีขนาดนี้แสดงว่าก็โอเคใช่ไหมคะ
ก็ ก็เขาให้ใจเราอยู่ครับ
ค่ะถือว่าเข้ากันได้ดี
ให้ใจ ใช่ครับ
อ่าวันนี้ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะให้กับพ่อควานเสือนะคะกับลูกหลานทุกคนนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผมขอบคุณครับผม
รวมถึงคุณปู่ทองใบด้วยนะคะวันนี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพ่อควานแล้วก็ลูกหลานทุกคนนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะคะวันนี้ได้เห็นคุณปู่ทองใบออกเดินแล้วเป็นบุญตายิ่งนักนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องกัวอาเจียงพายแก้วสักใบวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ